ให้ดูผักก่อนนะครับนี่ผักเยอะแบบนี้วันนี้จะทำเมนูอะไรนะทำเมนูอะไรครับผม
แม่บ้านหายตัวไป
แม่บ้านมาแล้วมาบ้านอยู่นี่โอ้โหผักเต็มไปหมดเลยแม่บ้านยูทูบกลับมาแล้วครับ
เย้
ผักแบบนี้วันนี้จะทำเมนูอะไรเอ่ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อุ้ยทำน้ำเงี้ยวเลยเหรอ
เพราะว่าคนคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากให้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันทำง่ายมากคือตอนแรกคิดว่ามันจะยากมันรู้สึกว่าคือดูปุ๊บทุกคนคือทำตามได้เลยอ่ะ
คิดว่ามันยาก จริงเหรอ
ใช่ให้ดูเส้นขนมจีนก่อนที่โค้ชสั่งมา
นี่ขนมจีนบ้านบึงนะครับนี่
เส้นมันจะเล็กๆเหนียวนุ่ม
ใช่จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กจนโตมาไม่เคยกินน้ำเงี้ยวเลยใช่ไหมเพิ่งมากินเราตอนโตเลยอ่ะเริ่มมาทำรายการเริ่มมาทำอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเริ่มแบบไปนู่นมานี่เริ่มไปเที่ยว
มันดูเป็นของที่หากินยากป่ะเพราะมันคืออาหารเหนือ
ใช่
แล้วก็ต้องแบบไปเที่ยวเหนือถึงจะได้กินอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาลองดีกว่าว่าน้ำเงี้ยวเป็นยังไงพูดถึงน้ำเงี้ยวก็ต้องเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเลยอันนี้คืออะไรครับ
ดอกงิ้ว
ดอกเงี้ยว
ดอกงิ้ว
ดอกอะไรนะ
ดอกงิ้วขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่เรียกว่าดอกงิ้ว
อ๋อเหรอแล้วเงี้ยวมาจาก
เงี้ยวหรืองิ้วก็ได้อันนี้มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
อิงใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กอันนี้มีซี่โครงหมูค่ะใครอยากกินเป็นตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ก็ได้ก็เห็นบางสูตรก็ใส่ตีนไก่
แต่เรากินซี่โครงเดี๋ยวอยากกินซี่โครง
แล้วก็อันนี้เลือดค่ะ
เฮ้ยดูใหม่ๆสดๆเลยนะ
น่ากินมากแล้วก็หมูสับค่ะใส่ไปกับซี่โครง
แล้วเนี่ย
อันนี้คือเลือดสดค่ะ
อุ้ยใช้เลือดด้วยเหรอ
ใช่เพื่อทำให้น้ำมันแบบว่าเข้มข้นขึ้นแล้วก็อันนี้ปรุงค่ะปรุงจะใส่แค่ซุปก้อน1/3ก้อนแล้วก็ใส่เกลือค่ะปรุงแค่เกลือเลย
แล้วเนี่ย สุดก้อน
ง่ายมากง่ายมากง่ายมาก
วันนี้ง่ายจริงๆอ้าวมาดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
อันนี้ฝั่งเครื่องแกงค่ะเครื่องแกงมีรากผักชีค่ะ
อืม
มีกะปิมีกระเทียมมีพริกชี้ฟ้าที่เอาเม็ดออกแล้วแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ20นาที
อืม อื ม
มีตะไคร้แล้วก็มีหอมแดงจริงๆอันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรน่าน
มันต่างกันยังไงอ่ะสูตรนั่นกับที่อื่น
มันจะมีเชียงรายกับน่านถ้าเชียงรายเนี่ยเขาจะใส่นัตโตะหรือไม่ก็คือเต้าเจี้ยวอ่ะไม่ได้ใส่ตะไคร้แต่ว่าถ้าเป็นสูตรน่านจะใส่ตะไคร้พี่คนชอบกินตะไคร้อีกก็เลยเลือกทำสูตรน่าน
แล้วเดี๋ยวเอาสูตรมาจากไหน
เอามาจาก YouTube
YouTube นี่
จำชื่อรายการไม่ได้แต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นสูตรของคนน่าน20
ขยัน
ปีมาแล้วเริ่มจากการทำพริกแกงก่อนก็เราก็จะทุกอย่างปั่นเราจะไม่ตำนะคะวันนี้ขี้เกียจใส่รากผักชีกระเทียม
วัน นี้จะปั่นนะครับเพราะว่าวันนี้ขี้เกียจนะครับ
ตะไคร้
ตะไคร้ หอมแดง
หอมแดงขอปั่นอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่พริกกับกะปิลงไปนะครับ
นี่นะครับโอ้โหดูดีมากสีนะครับ
เราปั่น โอเคมาใส่พริกลงไปค่ะ
พริกอันนี้คือเอาเม็ดออกเนาะ
เอาเม็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำไว้นะคะ
ครับ เอ้ยนี่สีสวย
แล้วก็ต่อมาอีกอันนึงที่เราต้องลงไปปั่นร่วมด้วยผสมก็คือกะปิ น่าจะหมดเนี่ยแหละ
โอเคนะ เละแล้วหลายอันน่ะแต่ว่าต้องบดเอาออกมาเลยแล้วก็เขี่ยดูเอามาแล้วเขี่ยเขย่ามาเลย กุ้งกุ้งกังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วแน่นอน
พี่โคเรียกศัพท์ว่าอะไรกุ้งกังเหรอ
กุ้งกัง
กุ้งกังคืออะไร
นี่ไงให้มันมากุ้งกังกันอย่างเงี้ย
เครื่องแกงเสร็จเราก็ตั้งไฟเลยค่ะ
ตั้งไฟแล้วนะครับอุ้ยไปอย่างรวดเร็วนะวันนี้
เมนู ใช่
นี่ต่างคนต่างงานยุ่งมากมีเวลามาทำแม่บ้านกันอีกนะ
ใช่
ใช่ไหมอ้าวใส่น้ำอันนี้ทำอะไรครับผม
ใส่น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชใส่เพื่ออะไรครับ
เอาลงไปผัดพริกแกงค่ะเราต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะ
อ่อนนี่คืออ่อนโยนป่ะครับไฟอ่อนโยนหรือเป็นไฟอ่อนแอครับ
ออดแอดออดแอดแต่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 
ซิงเกิลใหม่ๆแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้งอแงจริงไหม
จริงค่ะ
ทำไมช่วงนี้งอแงนะครับเล่าให้ฟังหน่อย
เมนมา มันก็ต้องรอไง
จริงไหมครับว่าเมื่อ 3-4 วันก่อนคุณงอแงผมมากๆงอแงงอแงงอแงพอคุณงอแงผมพูดจบเดี๋ยวพูดมาว่าอิงเมนมา
ไม่มันเริ่มตั้งแต่ก่อนมินจะมาแล้วไม่รู้เป็นไรรอบเนี้ยก็เลยบอกว่านี่งอแงอยู่เพราะว่ามินจะมาก็เราก็ยอมรับเราก็พูดบอกให้เขารู้ตัวก่อนเลยว่าเรามินจะมา
ไม่จะงอแงไปก่อนพูดอยู่ประมาณงอแงประมาณสัก15 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วก็บอกว่าหันบอกเบนจะมาอันนี้จริงไหม
จริง
จริงโอ้
เมื่อคืนก็งอแง
งอแงตลอดเลย
แล้วก็บอกว่ามินมา
งอแงแล้วก็บอกว่าเมนมาเป็นไหมครับสาวๆเป็นกันไหมครับสามารถใช้ท่าไม้ได้คืองอแงใส่ได้เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเมนมานะคร
อุ้ยกัลิ่นมาแล้ว
บ กิน นะครับก็อะไร
อยากให้ไปปิดประตู ห้องน้ำก่อน เดี๋ยวกินข้าวได้ไหม
ต้องไปปิดประตูห้องน้ำนะครับเพราะว่าเครื่องดูดอากาศของพวกคอนโดเนี่ยพอดูดเสร็จเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะเข้าไปที่ห้องได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ท่อร่วมกันนะครับต้องปิดตรงนี้มันต้องปิดนะครับ ปิดประตูห้องน้ำให้แล้วนะครับ
คุณคะ
ผม
ผัดเครื่องแกงเลย
เฮ้ยไม่ลงมาเลยหรอ
เมื่อกี้ก็ใส่ลงไปแล้วไงก็แค่เอาผัดไปมา
โอ้โหนี่คุณอย่าเรียกคุณทำรายการดีกว่าคุณเรียกว่าคุณแค่
เรียลิตี้โชว์
เรียกที่โชว์นะครับผัดเครื่องแกง
หอมไหมอ่ะพี่โค้ด
หอมหอมจะหอมมากเลย เราผัดนานไหมครับ
ผัดจนให้เริ่มมันสีเปลี่ยนค่ะเริ่มแห้งเริ่มอะไรแล้วเราก็ค่อยใส่หมูกับซี่โครงไปผัดด้วย
นี่เดี๋ยวนี้คุณเริ่มมีศัพท์แสงนะการทำอาหารเนี่ยผัดจนกระทั่งสีเปลี่ยนอันนี้คือคำที่ถูกต้องเลย
เปลี่ยนจากแดงเป็นดำเพราะว่าไหม้
แล้วถ้าเปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ยังง่ายกว่าได้ไหม
ใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า
โอ้โหร้องเพลงได้อารมณ์ดี ETC นะครับก็จะเป็นหนึ่งในวงที่มาเล่นให้กับงานฉลองเรานะฉลอง
ผมก็จะงงว่าจัดไปแล้วไม่ใช่หรอคะ
เราจัดงานแต่งไปแล้วครับยังไม่มีงานฉลองเดี๋ยวจะมีงานฉลองเกิดขึ้นนะครับไปอาจจะเอาบรรยากาศภาพมาฝากนะครับตอนนี้เพจจะ follow จะแสนนึงแล้วนะรู้เปล่าเพจแม่บ้านโซเชียล
เห็นไหมบ้านโซเชียล
follow จะแสนนึงแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
เขาบอกว่า ถ้าครบแสนที่คนจะไลฟ์คุยเล่นกัน
ถ้าครบแสนนึงเมื่อไหร่จะทำ Q&A ไหม Q&A อิงไหม Q&A ดีกว่าจะได้แบบเหมือนแบบพวกแบบอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ไง มี Q&A ซะด้วยกดตามแสนนึงเมื่อไหร่เจอกันนะครับก็ใครดูอยู่ฝากกดตามเพจของอิงด้วยนะครับหลังจากจบวิดีโอนะครับขอบคุณมากๆครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานแม่บ้านโซเชียลครับ
จะได้แล้วนะเราก็จะเอาหมูสับลงไปค่ะ
นี่ไปแล้วนะครับ หมูสับผัดกับเครื่องแกงเผ็ดผม
เราจะใส่ซี่โครงลงไปนะคะ
อันนี้ก็คือเราต้องผัดให้เครื่องแกงมันเข้าไปในหมูสับกับตัวซี่โครงเนาะ
ใช่ค่ะให้ผิวด้านนอกมันสุกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้ม ได้แล้วเราก็ใส่น้ำ
อันนี้ได้แล้วเหรอครับดูไงว่าได้แล้วอ่ะ
ก็ให้ผิวข้างนอกมันดูแบบว่าเหมือนกำลังจะสุกแล้วอ่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ
นี่พอใส่น้ำปุ๊บดูเป็นน้ำเงี้ยวขึ้นมาทันทีนะ
น้องมาใหม่
น้องมาเฮ้ยน่ารัก
น้องสมาชิกใหม่
มาจากไหนนี่
มาจากช้อปปิ้งออนไลน์นี้
น่ารักจังเลยอันนี้น่ารักโอ้ยอยากเอาไปใช้เลยอ่ะส่วนตัว
ต้มน้ำร้อนได้ด้วย
บ้าบอจริงปะเนี่ย
จริง ไปอย่างนี้แล้วก็ต้ม
โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหก
อุ้ยเข้ากับชุดที่วันนี้ใส่เลยนะครับ
เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรส
อันนี้ก็กินได้แล้วเหรอ
ยังปรุงแล้วก็ต้มไปสักประมาณ45นาทีเราก็จะมาใส่เลือดใส่มะเขือ
แต่ว่านี่เรากำลังรอเดือดเพื่อจะปรุงรสเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเดือดปุ๊บคือปรุงปั๊บแล้วก็รอ45นาทีเลย เมื่อกี้
ปรับแล้วนะคะ
ปรับแล้วครับปรับแล้วครับ
ระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสนะคะประกอบไปด้วยซุปก้อนประมาณ1/3ก้อนแล้วก็
เอ๊ะถ้าเราไม่ใช้ซุปก้อนอะเราปกติเราต้องใช้อะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ
แต่ซุปก้อนดีกว่าจบเลยนะครับ
นี่นะคะเราจะเอาดอกงิ้วใส่ลงไปนะ
ก็คือดอกเงี้ยวนี่แหละดอกงิ้วนะ เขาถึงเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะ
เชื่อป่าวว่าอิงอ่ะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะอิงไม่เคยกินดอกงิ้วเลยเหมือนอิงรู้สึกว่าแบบมันน่ากลัว
ใช่ใช่มันเหมือนนั่นแต่พอโตมาเพิ่งรู้กินได้
ใช่เดี๋ยววันนี้จะลองกิน
จะลองกินดูนะครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะโดยใช้ไฟกลางก็เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆประมาณ45นาทีแล้วเราจะกลับมา
โอเค
แต่ตอนนี้อิงแค่เร่งไฟให้มันเดือดก่อนแล้วพอมันเดือดปุ๊บอิงก็จะปิดไฟกลับ
โอเคแล้วไอ้พวกนี้ค่อยใส่ใช่ไหม
ใช่อันนั้นค่อยใส่ตอนที่ต้มครบ45นาทีแล้ว
โอเคระหว่างนี้มาดูผักกันหน่อยไหมได้ข่าวว่าสั่งผักปลอดสารมาด้วย
เดี๋ยวอิงรอไฟกลาง ปลอดสารแค่บางอย่างเอง
อันไหนปลอดสารบ้าง
สิ่งที่ปลอดสารคือผักชี
ผักชีปลอดสารเหรอจากไหนฮะ
จากร้านไดโนเสาร์
จากร้านไดโนเสาร์นะครับโอเค
มะเขืออันนี้ปลอดสารครับออร์แกนิก
ผักปลอดสารเหมือนกันวันนี้ผักจากร้านไดโนเสาร์นะครับเยอะ
ของโปรดอ่ะ
ๆลองดู งอแงนะ <laughs> งอแงอ้าวขนมจีนบ้านบึงลองเอามาชิมหน่อยกึบกึบคำหนึ่งอันนี้มาจากร้านไปแล้ว
นี่มีชามอันใหม่ด้วย
อุ้ย ช้อนแบบในฝันเลย โอ้ชอบช้อนแบบนี้
สั่งมา
ชอบมากเลยครับ
ซื้อมา
โอ้ยชอบช้อนแบบนี้นะ
ร้านจอยแอนเบน
โอ้โหนี่แบบที่ชอบเลยนะคิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะแบบ
เป็นสังกะสีไง
ที่ไปกินแบบที่วัดอ่ะสีเขียวๆอ่ะ
แต่เลือกเป็นสีขาวมา
โอ้ยชอบเลยชอบเลยครับให้อิงอยากให้ชิมขนมจีนเปล่าๆก่อนว่าขนมจีนบ้านบึงมันเป็นยังไงเมื่อก่อนจะบอกว่าบ้านหล่อมาไออ่ะแม่ของแม่ของแม่เป็นคนพนัสนิคมนะก็เลยจะชอบกินขนมจีนบ้านบึงกันอะไรเงี้ยเขาต้องแบบขนมจีนบ้านบึงขนมจีนบ้านบึง
เวลาจะหยิบขนมจีนอย่าลืมเอามือจุ่มน้ำก่อนนะคะจะได้หยิบง่ายๆ
ไม่ฟังที่ผม ไม่ฟังที่เขา ไม่ฟังข้อมูลตระกูลเขาเลยเหรออาม่าอาหล่อมาเสียใจแล้วนะ
อาม่าแม่ของแม่ของแม่ไงเมื่อกี้
อาหล่อมาเสียใจแล้วนะไม่ฟังเนี่ย
ฟั
เราดื้ออีกแล้วดื้ออาหล่อมาเป็นคนพนัสแล้วอาหล่อมาเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเวลาไปหาอาหล่อมาเขาจะซื้อขนมจีนบ้านบึงมาฝากแล้วแกงกะทิของบ้านบึงเมื่อก่อนเนี่ยขนมจีนบ้านบึงเนี่ยพนัสนิคมเนี่ยเมื่อก่อนไปกินเนี่ยเขาจะเป็นแบบขนมจีนกะทินวลๆอาจจะให้อิงลองชิมเส้นเปล่าๆก่อน
ง
เป็นไง
เหนียวนุ่ม
นุ่มๆไหมมันจะนุ่มๆเส้นเล็กๆเนาะเอาหรอ
ว้ายไป
ว้าวกินกันไหมครับแบบนี้ คนอื่นกินกันไหมครับบ้านนี้กินนะครับอร่อยไหม มีความสุขไหม บอกก่อนว่าเดี๋ยวรออีก45 นาทีเจอกันนะคะพูดเร็ว
เดี๋ยวเรา45 นาทีเจอกันนะคะ
เจอกันนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ30กว่านาทีนะครับ
เราก็จะใส่มะเขือเทศกันค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะมันจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรข้นๆขึ้นปะ
แล้วก็ต้มต่อ สัก15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่เลือดกัน
ทำไมต้องใส่มะเขือเทศก่อนใส่เลือดครับ
เพราะว่าเลือดแป๊บเดียวมันสุกไงแต่มะเขือเทศเราจะแบบให้มันต้มแล้วให้ความหวานมันออกมานิดนึง
เข้าใจแล้ว
แต่ก็ไม่ได้อยากให้เละเกินไปเลยไม่ได้ใส่ตั้งแต่ตอนแรก
อ้าวเดี๋ยวมารอต่อนะอีก10 นาทีเจอกันนะครับ
ครับ
มาแล้วนะครับเสียงนาฬิกาบอกแล้วว่าครบเวลานี่ดูหน้าตาหน่อย
สีน่ากินมากเลยเนาะพอใส่มะเขือเทศลงไปอ่ะ
ใช่ได้เวลาปล่อยเลือดลงไปว่ายน้ำ
แล้วก็จะใส่เลือดลงไปค่ะ
มาแล้วนะครับโหเลือดก้อนเบ้อเร่อเลย จริงๆแล้วก็สามารถใส่อะไรได้อีกตีนไก่ใส่อะไรได้
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ตีนไก่นี่แหละอันนี้เดี๋ยวเราใช้ไฟให้มันเดือดนิดนึงนะคะเพราะเราจะใส่ตัวเลือดสดลงไปอย่าใส่ตอนที่มันไม่เดือดนะเดี๋ยวมันคาว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นต้องเปิดเร่งไฟแรงๆเลยเอาละปุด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 แล้วนะพอปุดปุดแล้วไงครับ
พอมันเดือดแล้วก็จะใส่อันนี้ลงไป
ต้องคนไหมเวลาใส่เสร็จ
ใส่เสร็จก็คน
นัวนัวกันไปเลยนัวนัวไปเลย
เอาอย่างนี้นะคะเบาพอเราใส่ลงไปปุ๊บเราคนแล้วเราก็เบาไฟ
ใครเป็นสาวกน้ำเงี้ยวไหมครับตอนนี้ดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างเปรี้ยวปากไหมเอ่ยอ่ะอันนี้อีก5 นาทีเนาะ
5 นาทีค่ะ
เดี๋ยวรอต่อไปนะครับนี่คือสีหลังจากใส่เลือดเข้าไปนะครับรู้สึก ข้นขึ้นไหม
ข้นขึ้นนิดนึง
แล้วรสชาติล่ะจะออกมาเป็นอย่างไร
ให้เป็นคนชิมดีกว่า
ได้ครับ อร่อยเลย แต่ว่าเติมน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าน้ำเงี้ยวน่าจะต้องกินติดหวานหน่อยป่ะได้ใส่น้ำตาลไปบ้างปะ
ไม่ใส่เลย
น้ำตาลนิดเดียวพอโอเคพอละพอละพอละ
เพราะปกติอ่ะที่เขาบอกที่สูตรที่เราดูอ่ะเขาบอกว่าเวลากินอ่ะรสชาติมันจะประมาณนี้แหละเติมแค่เกลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาเขาไปกินน้ำเงี้ยวกันอ่ะเวลาเขากินอ่ะสมัยก่อนเขากินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะแล้วปัจจุบันเขากินขนมจีนเวลาปรุงรสชาติเขาจะปรุงเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยก็คือทุกคนไปเติมน้ำตาลเองไปเติมเค็มเพิ่มเองไปเติมเผ็ดเอง
มันก็โอเคแล้วอะรสชาติโอเคแล้วใส่น้ำตาลแล้วขอชิมอีกทีหนึ่ง
เพิ่ม หรือว่าต้องใส่พริกเพิ่มให้พี่โค้ดกิน
perfect
เหรอ
perfect ใช่ไหม ใช่ไหมใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งพอดี
อร่อย แปลกนะตักสืบเลยดีกว่า
มาเสิร์ฟดีกว่ากินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่
เอาไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเบิ้ลเอาอะไรรอบ มันเอาเท่านี้พอแล้วอะไรเงี้ย อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าหน้าตาเนี่ยผ่านมากๆเลยนี่ทานอีกโอ้หน้าตาดีมากๆเลยนะครับทำอะไรอ่ะ
แกะพริกให้
พริกใหม่เหรอโอ้ได้แค่แกะพริกดูหน้าเขาแกะพริกหน้าเขาอารมณ์เยอะเหมือนกันพริกร้านประจำนะครับอยากจะไปทำหุ้นกับเขาเหลือเกินนะครับ
เราเขา เขาชอบกินพริก
ขอบคุณครับผ่านเลยนี่แหละ
ก็ต้องทำยังไงบีบมะนาวไง
หรอบีบมะนาวใช่ไหม
ใช่ทุกคนต้องบีบมะนาวเงี้ยว
อ๋อหรอ โอเคอุ้ยเพราะมีเปรี้ยวด้วยก็ครบแล้ว perfect เลยเอาล่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว
ครั้งแรก
เส้นขนมจีนจากบ้านบึง เหมือนได้คิดไหมครับคุณผู้หญิงเป็นไงบ้างความเป็นน้ำเงี้ยว
อร่อยอ่ะ มันดูเป็นน้ำเงี้ยวที่แบบสุขภาพดีจัง
รสชาติเป็นไงบ้าง
หอม
รสชาติร้อนนะครับ <laughs> จบการรีวิวครับ
มันก็มีความเผ็ดจากพริกฟ้า หวานจากมะเขือเทศค่ะ
เอาเลือดซะหน่อยเลือดเป็นไงบ้างไหนลองเลือดนะ
กินเลือดไปแล้วเมื่อกี้นี่กินดอกงิ้ว
โอเคเอาดอกเงี้ยวเอาแล้วนะครับดอกงิ้วหรือดอกเงี้ยวนะครับ เป็นไงครับ
มันเหมือนกินเห็ดเลยอ่ะมันกรึบกรึบอ่ะ
ใช่ไหม
กรึบกรึบ
กึบกึบ
ใช่
โอเค
มะเขือเทศต้มเปื่อยพอดีเป๊ะเลย
มาเสร็จมา
ไม่เละไป อร่อย
<laughs> ชอบหน้าตาอร่อยจัง เงี้ยวฝีมือคุณภรรยาครั้งแรกนะครับ
ถามพี่ขอ
เดี๋ยวกินแบบเพียวๆก่อนจะได้รู้รสชาติ ชนะเลิศอร่อยมาก เพิ่มเปรี้ยวหน่อยอันนี้อะไรอ่ะ
เขาต้องโรยอันนี้ด้วยนะ
คืออะไรอ่ะ
กระเทียมเจียว
หรอไหนกระเทียมเจียวหรอ ไหนขอชิมหน่อยนะ อร่อย
ถ้ามีเวลาต้มนานกว่านี้ซี่โครงก็จะเปื่อยกว่านี้ เอาละเอาละเอ้ยผักติดเสื้อ ฝั่งซ้าย <laughs> ยังอยู่เลยฝั่งซ้ายแขวนเสื้อ
อร่อยกินกับผักก็อร่อยถั่วงอกก็อร่อย
นี่เขากินกับถั่วงอกปกติเขากินกับถั่วงอก
อร่อย
ผักที่วันนี้เตรียมมาคือแบบว่าเต็มจัดเต็มมากเลยนะคะ เราจะปาร์ตี้ขนมจีนกันต่อ ไม่พูดอะไรเลย
ปิดรถก่อนหน่อยเดี๋ยว
งั้นปิดที่คนนี้เลยแล้วกันนะ ไหนฝากไปบ้าน YouTube หน่อย
ก็อยากเห็นมิ้งทำเมนูอะไรก็พิมพ์มาบอกนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากตามทั้งเพจเสือร้องไห้แล้วก็เพจแม่บ้านโซเชียลเนี่ยครับนี่ อยากเห็นอิงทำอะไรพิมพ์มาเดี๋ยวอิงก็จะไปทำส่วนสูตรต่างๆเนี่ยในแม่บ้านโซเชียลจะลงไว้ละเอียดเลยเดี๋ยว ทีมงานลงไว้ให้ นะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับลาไปด้วยน้ำเงี้ยวครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
เก่งมากครับ
ย บา
ลาด้วยน้ำเงี้ยวเลย
ย เอ้ยไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย